สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูถังเก็บน้ำโบราณที่ทันสมัยมากที่สุดในกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้น หากมีโอกาสไปไหว้พระมงคลบพิตร อยุธยา ข้างวัดติดสระโบราณจะเจอถังเก็บน้ำโบราณ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงสนพระทัยต่อเทคโนโลยีและศิลปวิทยาการใหม่ๆ และในเวลานั้นส่วนใหญ่รับอิทธิพลจากต่างชาติ คือระบบการประปา ซึ่งหลักฐานระบบการประปาที่ทันสมัยเกิดขึ้นจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดให้วิศวกรชาวฝรั่งเศส เปอร์เซีย และอิตาลี ก่อสร้างระบบน้ำประปา โดยใช้ท่อดินเผาเป็นวัสดุ ลำเลียงน้ำไปใช้ในพระราชวังและสถานที่สำคัญ ดังเช่นหลักฐานที่พบทั้งในเมืองละโว้และกรุงศรีอยุธยา ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถหาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่บทความเทคโนโลยีการประปาในกรุงศรีอยุธยาและลพบุรี สวัสดีครับ